สวัสดีครับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ฝนตกเนาะมานำเสนอเชฟ ก็คือว่าพี่ๆอาจจะเห็นคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้มาเห็นตัวจริงนะครับ ก็ของผมขายสดอย่างเดียวไม่มีผ่อนนะครับอ่ะมาดูกันเลยนี่
อุ้ย
เชฟโรเลตสีน้ำเงิน โคตรสวย
โคโลราโดมีโลโก้ด้วยนะ
โลโก้บนฝากระโปรงโคโลราโดด้วยนะแล้วดูไฟใหม่อะไรใหม่ นี่ มีซุ้ม ล้อแม็กยางนี่คือเป็นยางปี 23 นะ แม็ก TE ขอบ 18 นะ อันนี้นะ สวยๆเลยเป็นสีเทา สวยๆเลี่ยมๆเลยแล้วดูสไตล์ของรถว่าพร้อมลุย ใครที่กำลังมองหาคือผมบอกได้เลยว่าจุดเด่นของคันนี้นะ
อุ้ย
เป็นเกียร์ออโต้
อ๋อ
นี่เป็นเชฟเกียร์ออโต้ด้วย นี่กระได นี่กระไดจากโรงงานนี่นะ โอ้โหละลายโคลนเชฟโคโลราโด อ่ะพี่ๆลองดู
รถเปื้อนหน่อยฝนตกด้วยนี่
ก็ช่วงนี้ก็อาจจะนั่นแหละครับฝนตกบ่อยเนาะแต่ว่าก็พยายามทำคลิปให้พี่ๆมาดูกันนะครับ ก็ roll bar นะครับผมนี่ เบิกใหม่มือหนึ่งนะครับผมเบิกใหม่มือหนึ่งเลยนะครับกันชน ก็เบิกใหม่มือหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็คันนี้นะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะพี่ๆนะไม่ต้องห่วงแน่นอนนี่ช่วงล่างแห้งๆเลยนะพี่ๆนะ
แห้งๆเลย
ก็เดิมๆเลยนี่นะ คันนี้นะเป็นเชฟเขาเรียกว่า มือเดียวป้ายแดง เป็นเชฟมือเดียวป้ายแดงเลยดีกว่า
ปีอะไรเนี่ย
คันนี้ปี 20 ปี
ปี2020
2020 เอาไปเลย
อุ้ย
นี่เครื่อง 2005 อันนี้เป็นคือแบบของแต่งครอบไฟคือแบบว่า
มีชุดแต่ง
ถ้ารถล้างมานะผมบอกพี่ๆได้เลยว่ามันสวยจริงๆสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินโรงงานเลยเดิมๆเลย นี่นะ ดูแหลกดูอะไรก็คือนี่กันศาสตร์ก็มีให้นะพี่ๆนะ รถพร้อมใช้แน่นอน ให้พี่ดูเลยก็เล่มภาษี69เล่มครบโอนนะแต่ว่าไม่ได้เอาออกมาเพราะว่าฝนตก ให้พี่ดูได้เลย ภาษี69อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่อง
หล่อนะช่วงล่างก็ไม่ผุ ดูดิ ได้ไปครบๆเลยแล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วย
นี่ ก็เครื่องเดิมๆเลยนะพี่นะ
สวยอ่ะมีอะไรป่ะ
เดี๋ยวให้พี่ดู เปิดยากด้วย
ไอไม่มีนะ
ให้พี่ดูนะ
คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้ว
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว
โอเค
เดี๋ยวพาพี่ไปดูภายในแล้วก็ ว่าอันนี้วิ่งไปกี่กิโลแล้ว
อันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลยไหม
มือเดียวป้ายแดงอันนี้ ก็คือว่าซื้อมาจากเจ้าของเลยมือเดียวป้ายแดงนี่ดูเบาะโอ้โหเบาะเป็นเบาะ
เบาะ ไม่ได้ใช้เลย
สีเทาโอ้โหแล้วดู
สะอาด
สะอาดเลี่ยมกิ๊กหมดเลยอะ โอ้โห
อุ้ย
ดูดินะ ใครหาคือว่าเอาง่ายๆว่า งบ300,000นิดๆนะ ใบให้พี่ก่อน300,000นิดๆนะ แล้วดูดิดูสภาพดิเนี่ยพี่ๆลองดูดิเนี่ย
เบาะสะอาดกิ๊บเลย
โอ้โห สะอาดเลี่ยมกิ๊บเลยอะ ไปดงเพดานนี่คือแบบ เลี่ยมจริงอะ โอ้โหยังหุ้มไอ้นี่อยู่เลยอะเชฟยังมือหนึ่งอยู่เลยอะหุ้มพลาสติกอะ
นี่ จอเดิมโรงงานนะ
จอเดิมจากโรงงาน7นิ้วบลูทูธพร้อม
นี่รถ
ระบบครบครัน
ที่ไม่ค่อยได้ใช้นี่ดู
ก็คือมีการลื่นมีอะไรคือแบบครบอะคันนี้
หัวเกียร์นี่ไม่มีทะลอกรถ
เลี่ยมเลยอะโอ้โห
เขาจอดอย่างเดียว นี่ไม่
โอ้โห
มีริ้วรอยเลย
เจ้าของก็ดูแลเนาะก็ดูจากสภาพรถเนาะเจ้าของก็ ดูแลนะครับ
นี่มี option นะครับนี่รถขึ้นรถลงเนิน
และมีการลื่นด้วย
นี่การรถสไลด์นะครับถ้าขี่ฝนตกช่วงนี้ก็มี
โหตัวนี้ครบเลย มีการลื่นให้นะพี่ๆนะก็ใครหาใช้งานอยู่นะ
นี่ เลขไมล์101,000 กิโลเมตรเท่านั้น
101,000
อุ้ย
นะครับ
นี่อันนี้ก็ พวงมาลัยก็ไม่ค่อยได้ใช้เห็นปะ
ให้พี่ดูโอ้โหแล้วใหม่เลี่ยมกิ๊บเลยอะ
มันจะแบบ ว่าไม่มีรอย
โอ้ โห
แผงแอร์นี่คือกิฟ
สะอาดเลี่ยมกิ๊บหมดเลยก็คือใครที่มีงบเอางี้ดีกว่ามาฟังราคาเลยดีกว่า
กระจกใช้ได้4 บานนะ
กระจกใช้ได้ครบเลย4บานไม่ต้องห่วง
โอเค
ระบบไฟกระจกใช้ได้ครบแน่นอน
กุญแจรีโมทแล้วตอนนี้เนาะ
เป็นกุญแจรีโมทนะตัวนี้นะ
โอเคเฮ้ยสวยอะแล้วของแต่งได้ครบเลยอะ
ของแต่งนี่คือเอาจริงนะ แค่ยางกับแม็กเนี่ย ที่พี่ว่า ก็คุ้มแล้วยางปี23แล้วเป็นยางลุยแล้วดูกระจังหน้า
ได้เป็นหน้านี้ด้วยหน้านี้หล่อ
แล้วเป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้าใหม่หน้าใหม่เลยตัวใหม่เลยตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้ายแล้วนะ
แล้วออโต้ผมบอกได้เลยว่า ก็ผมขายรถมาตั้งแต่ขายรถมาก็อาจจะมีบ้างปีละครั้งออโต้นะนี่นะและสภาพนี้พี่ๆลองดูสีน้ำเงินนะ
แล้วลายแม่งโคตรเท่เลยนะ
ลายคือโหดมากดุมากแล้วถ้าเกิดพี่ๆเห็นตอนนี้แล้ว เวลามารับรถเนี่ย พี่ๆรอดูแล้วกันว่ามันจะฉ่ำไหมมันจะอะไรไหม
ล้างใหม่ใช่ไหม
คันนี้ก็คือเดี๋ยวล้างอะไรให้ใหม่เลยอันนี้ก็ฝนตกนะครับก็ คันนี้นะเป็นเชฟโรเล็กโคโลราโด LT 2.5 เครื่อง 2005 นะครับออโต้ เอาไปเลย 329,000 บาท
อุ้ย300,000 กว่าบาทเท่านั้นถามหน่อยถามหน่อย
329,000 บาท
แล้วรถเนี่ยมันไม่มีศูนย์แล้วเนี่ยซ่อมยังไงอะไรยังไงอะ
ก็เรื่องนี้นะ พี่ๆบางคนก็คอมเมนต์มา รถไม่มีศูนย์มั่งอะไรมั่งอารมณ์อะไร
อ่า อ่า
ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าอะไรมีทั่วประเทศ แต่ว่าต้องดูว่าในพื้นที่พี่ๆเนี่ย อยู่ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยอะไรก็หาได้ปกติครับผมหรืออะไรตัวไหนพี่ๆซื้อไปแล้ว ถามว่าหาไม่ได้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับผมก็แนะนำพี่ๆได้
อ่า อย่างงี้รถเนี่ยอะไหล่หาได้ทั่วไปนะครับคือว่าช่างที่ไหนก็มีมันไม่ใช่เหมือนยุคเมื่อก่อนนี้เนาะตอนนี้คือว่าเขามีอะไหล่ทดแทนหมดแล้ว
ใช่ มีอะไรทดแทนให้แล้ว
ก็คือเราเล่นแบรนด์รองแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวครับมันมีอะไหล่ทดแทนหมดทุกอย่าง
มีอะไรทดแทนหมดอยู่แล้ว
มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกหมากโช้ค
ลูกหมากชก
หน้าโช้คหลังแหนบเนิบ
มีหมดเลย
คอมแอร์หม้อน้ำ
คือมีครบเลยพี่ๆลองเอาง่ายๆลอง
สั่ง อะไหล่ในเน็ตก็มี
search ใน shop
ที่ไหนก็มีครับ
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าออนไลน์นะพี่ๆลองดูแต่อาจจะไม่พูดชื่อนะครับ
อ่า
ก็พี่ๆลอง search ดูมีแน่นอน
มันมีหมดนะครับอะไหล่เนาะไม่ต้องไปกลัวครับ
แล้ว
ถามว่าถ้าพี่ๆจะไปเล่นรถปี20เกียร์ออโต้อีซูหรือโตโยต้าน่ะ5-6 แสนน่ะก็ไม่ไหว
5-6 แสนไม่ไหวแต่อันนี้
อ่า
329,000 บาท
ผู้หญิงก็ขับได้
อ้าว
ผู้ชายก็ขับดี
ได้ทั้งครอบครัว
อ่า
พ่อแม่พี่น้องใครที่ขับเกียร์ออโต้ได้ขับรถได้ก็คือได้ทุกคนนะครับก็ผมฝากบอกไว้ว่าตรงนี้เลยว่ารถเนี่ยครับ
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนะครับผม อยู่ที่การเราดูแลนะครับผมถ้าเราดูแลดีรถก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเขาเลยเนี่ย แป๊บเดียวพังเอาง่ายๆ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับผมอ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่านี่
ดีแม็ก
D-Max ก็คือ
อุ้ย
แบรนด์หลัก
อ่า
ก็คันนี้นะ เป็น D-Max Highlander นะครับผมก็4ประตูเหมือนกันให้พี่ดูเลย
อ๋อ
แม็กยางนี่ ยางแฮนคุกด้วยนี่ยางหนาเลย
อืม
Highlander นะคันนี้นะ
อืม
D-Max เอานี่สติกเกอร์ D-Max ลายโคนเหมือนกัน
ลายอย่างเท่เลย
ทุกอย่างก็คือว่า แต่คันนี้ก็คือซุ้มเขาโป่งมาอยู่แล้วนะครับ D-Max นี่นะ กัน roll bar แล้วก็ นี่นะครับ
ตะแกรงเหมือนกัน
ตะแกรงเบิกใหม่มือหนึ่ง
เฮ้ยเท่เลยเท่เลยทั้งคู่เลย
เบิกใหม่มือหนึ่งเฮ้โหดดู
อันนี้เครื่อง 3,000ด้วย
เครื่อง 3.0 Z นี่นะครับโอ้โห ก็เอาให้พี่ๆเลือกแล้วกันนี่ช่วงล่างนี่แห้งๆเลยนะเหมือนกันนะไม่มีบุไม่มีก่อนนะครับทั้งคู่นะครับ ก็คือรถเนี่ยพร้อมใช้งานทั้งคู่นะพี่ๆนะ
อืม
ก็ สำหรับเขาเรียกว่าอาจจะพูดไปให้พี่ๆฟังไปเลยว่า มีเก็บเงินปลายทางก็มีค่าจัดส่งนะพี่ๆนะคันนี้อาจจะติดว่า
อ่ะ
4x4 แต่จริงๆเป็น 4x2 นะพี่ๆนะ
อ๋อ
นี่นะ ก็คันนี้ใครอยากได้เขาเรียกว่าใช้งานยาวๆเลย
ดูภายในดิอุ้ยนี่เบาะหนังด้วย
โอ้โหอันนี้ได้เบาะหนังอะดิ
อุ้ย
อันนี้ได้เป็นเบาะหนังอะดิเรื่องเบาะหนังน้ำตาลด้วย
นี่พร้อมยันกันผี
อ้าวมีกันผีไว้อีก นี่ กันศาสตร์ก็มีเหมือนกันครับผม
โลโก้ดีแม็กพร้อม
อ้าวกันศาสตร์ก็มีเหมือนกันครับดูครับดูลูกเล่นครับดูลูกเล่นดีแม็กครับอ้าวมีจอเหมือนกัน
ไม่มีจอด้วย
อ้าว เชฟมีดีแม็กก็มีดิ
แอร์ออโต้
อ้าวอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ
นี่
แอร์ออโต้นี่
เบาะปรับไฟฟ้าใช่ไหม
เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าอ้าว
อ๋อ
ลองพี่ๆลองชั่งน้ำหนักเอา ดูครับดูครับ D-Max 3.0 Highlander นะพี่ๆนะ
ปีอะไรนะ
คันนี้ปี 13 นี่ ภาษียังไม่ขาดนะพี่ๆนะ
14 ตุลา 68
เล่มครบโอน นี่นะ
เออ
เดี๋ยวให้พี่ฟังเสียงเครื่องดีกว่า
ไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
อ้าวอันนี้มาดูก่อนมาดูข้างหน้าก่อน นี่โอ้ย
อุ้ยอันนี้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยครับ
เป็นปรับไฟฟ้าอ้าวปี 13ได้ปรับไฟฟ้าเบาะหนังน้ำตาลดู โอ้โหก็เอาให้พี่
จอ Android
Android 10 ด้วยเรื่องของเรื่องนี่ ลองให้พี่เลือกดูนะ
ไม้130,000
130,000
อุ้ย
ก็ถามว่า
นี่ล่าสุด
ก็ เยอะกว่าเชฟหน่อยเนาะ
เพิ่งถ่ายไปเมื่อตอน7 เดือน 6 67นี่ปีหนึ่งแล้วนี่อันนี้136,000
ก็พร้อมใช้ทั้งคู่นะพี่ๆนะก็เลือกเอาแล้วกัน
อันนี้ 135,000อ้าวถึงรอบแล้วแต่ยังไม่ถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้จัดไป
อ้าวจัดไปถ่ายให้พี่ๆไป
ถึงรอบแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เลย
ก็โอ้โหออปชั่นมันเลือกยากอะดิ เครื่องเงียบจ้ะ
เครื่องเงียบจัดเลยอะ
เปิดมาก็ฝนตกนะครับอันนี้ก็ คือว่า D-Max เนาะเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วพี่ๆไม่ต้องห่วง
อันนี้ ได้แบตใหม่ด้วย
โอ้โหแบตเปลี่ยนใหม่ให้ไปเลยนะครับให้พี่ดู
ไอไม่มี
ไม่มีไอนะครับ
โอ้โหรถสวยจริง
เครื่องเงียบๆเลยเดินเรียบๆเลย โอ้โห สวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ
ราคามา วันนี้ก็สวยอะใครชอบอีซูหรือชอบเชฟนะราคามา
ก็ คันนี้นะเป็น Isuzu ปี 13 เครื่อง 3.0 Highlander ปี 13 นะเกียร์ธรรมดาเอาไปเลย 329,000 บาท
อุ้ยราคาเท่ากันด้วยได้เลือกเลยเอา
อ้าวให้พี่ ว่าอยากจะได้เชฟออโต้
อ่ะ
ปี 20 หรือเป็นแบรนด์หลัก D-Max ปี 13 4 ประตูเหมือนกันของแต่งเหมือนกันหมด
อ่ะ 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 อุ้ย
ให้พี่ๆเลือกเอานะว่าอยากได้แบบไหนนะ
อ่ะปี13เกียร์ธรรมดากับ
ปี 20 เกียร์ออโต้
ปี20เกียร์ออโต้ อุ้ย
อุ้ยพี่ๆลองเลือกดูว่า อยากได้แบบไหนพี่ๆชอบแบบไหน
โอ้
ก็สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ก็ ของผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับผมก็
อ่า อ่า
inbox มาหรือโทรมาสอบถามนะครับผมเพราะว่า ไปส่งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผมแต่ถ้าเกิดมารับที่ผมเนี่ยเอางี้ดีกว่า
อ่า
2 คันนี้นะครับ ผม รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้
เออ
อ่ะให้พี่ๆไปเลย
โอเค
ซื้อใครสนใจเนี่ยซื้อไม่ต่อราคาผมรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้นะครับ
อ่า อ่า
ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0922559241 โอเค
โอเคไปถ้างั้นอะ
แล้ววันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
วิ่งโคตรหล่อเลยดูไกลๆ ดูทั้งคันดูทั้งคัน อุ้ยเชฟก็หล่อดีแม็กก็ได้